สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูเต่าในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูเต่ามีคลิปวิดีโอมานำเสนอ เชิญรับชมได้เลยนะครับ
ความหมายของวันมาฆบูชา คำว่ามาฆะนั้นเป็นชื่อของเดือนสาม ย่อมาจากคำว่ามาฆปุรณมีบูชา ซึ่งหมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะตามปฏิทินของอินเดียหรือเดือนสาม ซึ่งการกำหนดวันมาฆบูชาตามปฏิทินจันทรคติของไทยนั้น จะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสหรือมีเดือนแปดสองครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่และมักตรงกับเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม ซึ่งความสำคัญของวันมาฆบูชา คือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลาเก้าเดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่าทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทั้งนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆกันถึงสี่ประการ อันได้แก่ประการแรก วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง ประการที่สอง มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ประการที่สาม พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมด ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหกและประการสุดท้าย พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา เพราะเกิดเหตุอัศจรรย์ทั้งสี่ประการข้างต้น ทำให้วันมาฆบูชา เรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าวันจตุรงคสันนิบาต การปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนิกชนที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ ในวันมาฆบูชา คือในตอนเช้าไปทำบุญตักบาตร ไปวัดเพื่อฟังพระธรรมเทศนา หรือจัดสำรับข้าวหวานไปทำบุญถวายภัตตาหาร ช่วงบ่ายฟังพระแสดงพระธรรมเทศนา เจริญสมาธิภาวนา เมื่อถึงตอนค่ำ นำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียนสามรอบที่พระอุโบสถโดยการเวียนเทียนนั้นจะเวียนขวาจำนวนสามรอบ และช่วงเวลาที่เดินอยู่นั้นให้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนควรบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆ และรักษาศีลสำหรับตามบ้านเรือน ส่วนสถานที่ราชการจะมีการประดับธงชาติ ธงธรรมจักร เพื่อระลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สืบทอดมาจวบจนปัจจุบันนี้
เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนจากการได้ชมคลิปวิดีโอที่ครูจัดเตรียมไว้นักเรียนคงจะได้รับความรู้และนำปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับครูขอจบ เนื้อหาในการสอนในครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ